โตโน่ภาคินเหมาผลไม้ชาวสวนกว่า 4 ตัน แจกประชาชนช่วยสู้วิกฤตโควิด เดินหน้าทำดีอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับดาราหนุ่มสุดหล่ออย่างโตโน่ภาคิน ที่ล่าสุดพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัว ได้โพสต์เล่าเรื่องราวของดาราหนุ่ม หลังจากที่โทรมาปรึกษากลางดึก เห็นใจชาวสวนผลไม้ที่จังหวัดน่าน ที่เคยมาช่วยทำฝายทดน้ำและกำลังเดือดร้อนเพราะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดในตอนนี้ทำให้ผลไม้ของชาวสวนขายไม่ได้ จึงอยากจะช่วยเหลือด้วยการสั่งซื้อ และนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนตามชุมชนต่างๆ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาล และโรงพยาบาลสนาม เบื้องต้นได้เก๋ชลดาและแนทอนิพรช่วยประสานงานและนำผลไม้ไปกระจายตามชุมชน มูลนิธิ และองค์กรต่างๆ นอกจากนี้หนุ่มโตโน่ยังมีโครงการจัดซื้อชุด PPE และอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปบริจาคที่โรงพยาบาลราชบุรีอีกด้วยค่ะ